เป็นที่รู้กันว่าสมเด็จพระนเรศหรือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ทำศึกกับเขมรหรือละแวกอยู่หลายครั้งทั้งก่อนรัชกาลของพระองค์และในรัชกาลของพระองค์เองแน่นอนว่ามีบางบันทึกที่พูดถึงความโกรธเกรี้ยวของสมเด็จพระนเรศวรที่มีต่อพวกละแวกในชนิดที่ว่าผู้ที่ศรัทธาต่อพระองค์เองก็พยายามที่จะไม่เชื่อว่าสิ่งที่บันทึกในพงศาวดารเป็นเรื่องจริงแล้วเหตุใดสมเด็จพระนเรศวรถึงไม่ชอบละแวกหรือเขมรในอดีตถึงขนาดนั้นวันนี้ โมเมนต์ ชาแนล มีคำตอบค่ะหากย้อนเวลากลับไปหลังเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งสมเด็จพระมหาธรรมราชาก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยาและทรงมีพระราชโอรสองค์สำคัญสองพระองค์ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชพระราชโอรสองค์โตที่บางการจดบันทึกก็ระบุว่าพระองค์ถูกนำไปเป็นองค์ประกันที่หงสาวดีระยะหนึ่งแต่ทว่าในช่วงที่อยุธยาเพิ่งเสียกรุงใหม่ๆทหารรักษาเมืองก็มีอยู่ไม่มากบางบันทึกก็สะท้อนให้เห็นว่าแม้แต่ทหารที่เข้าประจำทุกจุดของกำแพงเมืองบางครั้งก็ยังมีไม่พอจึงทำให้ฝ่ายที่เป็นอริของอยุธยามาอย่างช้านานอย่างเขมรหรือละแวกได้โอกาสเข้ามาซ้ำเติมอยุธยาในช่วงเวลาที่อ่อนแอหลายครั้งในบันทึกพระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรเจิมระบุไว้ประมาณว่าหลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งได้ไม่ถึงปีในเดือนยี่ฝ่ายเจ้าละแวกยกพลช้างม้ารีพลมาโดยทางนครนายกราว สามพัน คนซึ่งเป็นจำนวนที่ใกล้เคียงกับทหารที่อยู่ในอยุธยาเหตุนี้บรรดาขุนนางทั้งหลายในอยุธยาจึงปรึกษากันว่าเห็นควรจะให้สมเด็จพระมหาธรรมราชานั้นเสด็จขึ้นไปประทับอยู่ที่เมืองพิษณุโลกก่อนจึงจะดีเพราะทหารที่ประจำรอบพระนครตอนนี้กำลังพลก็ยังไม่ครบโดยสถานการณ์บ้านเมืองตอนนี้ไม่สู้ดีนักโดยทีแรกสมเด็จพระมหาธรรมราชาก็เห็นด้วยและมีรับสั่งให้แต่งเรือไว้อย่างไรก็ดีก็ยังมีขุนนางอีกหลายคนที่กล่าวคัดค้านเรื่องนี้ว่าควรจะอยู่สู้รบให้รู้กำลังข้าศึกก่อนสมเด็จพระมหาธรรมราชาก็เห็นชอบด้วยเช่นกันจึงสั่งให้เตรียมผู้คนรับศึกละแวกส่วนฝ่ายเจ้าละแวกยกเข้ามาถึงเขตพระนครทีแรกตั้งทัพระดมพลอยู่ที่บ้านกระทุ่มแล้วยกเลยถึงวัดกุดีทองนำกำลังพลมายืนช้างอยู่ที่หน้าวัดพระเมรุราชิการามพลทหารละแวกในเวลานั้นรวมที่กวาดต้อนมารายทางประมาณ ห้าพัน คนเจ้าละแวกสั่งให้พลทหารนำเรือห้าลำเข้าไปปล้นในมุกเจ้าสนุกฝ่ายสมเด็จพระมหาธรรมราชายืนพระราชยานทอดพระเนตรอยู่จึงให้พลทหารเข้ารบพุ่งทัพละแวกก็แตกออกไป จึงตรัสให้ระดมยิงปืนใหญ่น้อยและฝ่ายจ่ารงแม่ทัพนายกองฝั่งอยุธยาได้เข้าปะทะกับแม่ทัพละแวกพระจำปาธิราชเชื้อวงเขมรรบกันณที่สามพิหารฝ่ายละแวกเสียทีพระจำปาธิราชถูกฆ่าตายเจ้าละแวกจึงสั่งถอยทัพไประดมพลอยู่ที่บ้านกระทุ่มและพยายามยกทัพเขมรเข้ามาปล้นพระนครอีกถึงสามวันแต่ก็ไม่สามารถรุกคืบทำการได้สำเร็จจึงสั่งถอยทัพเจ้าละแวกเมื่อไม่สามารถที่จะตีอยุธยาให้แตกได้ก็พยายามกวาดไพร่พลในเขตการปกครองของอยุธยาเท่าที่จะทำได้กลับไปยังกรุงละแวกแม้แต่เขตจันทบุรีระนองฉะเชิงเทราก็ล้วนแต่เป็นเป้าหมายที่เจ้าละแวกได้เข้าไปกวาดต้อนไพร่พลก่อนจะกลับไปเมืองกัมพูชาธิบดีการบุกโจมตีซ้ำเติมอยุธยาครั้งนี้ของละแวกหรือเขมรทำให้อยุธยานั้นยิ่งบอบช้ำเข้าไปอีกและเป็นศึกที่ราชวงศ์สุโขทัยโกรธแค้นชิงชังเจ้าละแวกอย่างมากซึ่งในเรื่องที่แย่ก็ยังมีเรื่องที่ดีค่ะเพราะการเข้ามารุกรานของละแวกในครั้งนี้กลายเป็นข้ออ้างให้สมเด็จพระมหาธรรมราชาได้ขอให้พระเจ้าหงสาวดีส่งพระราชโอรสพระองค์ใหญ่อย่างสมเด็จพระนเรศวรกลับมารับราชการช่วยเป็นกำลังให้อยุธยาภายหลังเมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จกลับมาจากหงสาวดีพระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรเจิมเล่าไว้ประมาณว่าพระองค์ได้ขึ้นเสวยราชสมบัติเป็นเจ้าเมืองพิษณุโลกในขณะที่พระชนมายุสิบหกพรรษาสมเด็จพระนเรศวรทรงรู้ดีค่ะว่าในสภาวะย่ำแย่เช่นนี้เกิดจากละแวกเข้ามาซ้ำเติมอยุธยาเหตุนี้ในช่วงวัยเด็กของพระองค์จึงมีแต่การบ้านการเมืองไม่ได้มีความสนุกสนานเพลิดเพลินอย่างเด็กทั่วไปพระองค์ต้องทรงอุตสาหะเข้าไปตามหัวเมืองเล็กหัวเมืองน้อยทุกตำบลเพื่อหาคนดีมีฝีมือและกวาดต้อนกำลังชายฉกรรจ์เข้ามายังเมืองพิษณุโลกเพื่อรับราชการและบางส่วนก็ส่งไปเป็นกำลังพลประจำที่กรุงศรีอยุธยาภารกิจครั้งนี้เป็นภารกิจที่หนักหนาค่ะหากถ้ามองว่าพระองค์เป็นแค่เด็กที่มีพระชนมายุเพียงแค่สิบหกพรรษาเท่านั้นก็ต้องแบกรับภาระต่างๆมากมายภายหลังราวเจ็ดปีเจ้าละแวกก็ได้ส่งกองทัพเรือเขมรเข้ามาอีกหมายจับปล้นเอาทรัพย์สินผู้คนจากกรุงศรีอยุธยาโดยในรอบนี้ได้ส่งกองทัพเรือมาถึงปากน้ำพระประแดงเจ้าเมืองธนบุรีและกรมการเมืองทั้งหลายรู้ข่าวก็ส่งเรื่องไปที่กรุงศรีอยุธยาแต่ด้วยตัวเจ้ากรมการเมืองในตอนนั้นไม่ได้มีใจจะรบมัวแต่สารวนจะเอากลัวของตนหนีเจ้าละแวกจึงได้ยกเข้าตีได้โดยง่ายและจับเอาชาวเมืองธนบุรีและชาวเมืองนนทบุรีไปเป็นเชลยสมเด็จพระมหาธรรมราชาเห็นดังนั้นก็ทรงพิโรธจึงได้จัดพลทหารราว สองพัน คนและเครื่องศาสตราวุธบรรจุลำเรือไปสี่สิบลำและให้ยกกำลังไปต้านข้าศึกละแวกในการสู้กันทางน้ำครั้งนี้ฝ่ายอยุธยาก็เป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำค่ะในที่สุดเจ้าละแวกก็สามารถยกทัพเรือเข้ามาถึงวัดพนัญเชิงฝ่ายกรุงศรีอยุธยาประจำทุกป้อมต่างก็ระดมยิง เจ้าละแวกไม่สามารถปล้นเอาพระนครได้ก็เลิกทัพคืนลงไปตั้งมั่นอยู่ที่ปากน้ำพระประแดงแล้วก็ทำเรื่องที่ชอบทำตามเคยคือตระเวนจับคนถึงเมืองสุพรรณบุรีนครชัยศรีศาลาครามบุรีราชบุรีได้ทั้งขุนหมื่นกรมการเมืองและไพร่พลชายหญิงมาเป็นจำนวนมากอีกทั้งเจ้าละแวกยังเอารูปเทพารักษ์ทองสำริดทั้งสององค์เทพารักษ์ประจำบ้านประจำเมืองของคนบริเวณนั้นไปแล้วยกทัพกลับไปยังเมืองละแวกต่อมาเจ้าละแวกก็ได้ใจอีกค่ะเพราะหลังจากจบศึกนี้ไปเพียงไม่ถึงหนึ่งปีก็ได้ยกกองทัพเรือกองกำลังถึง สามหมื่น เข้ามาอีกโดยทีแรกได้เข้ามาตีเมืองเพชรบุรีแต่ตอนนี้ก็ไม่ได้ง่ายเหมือนครั้งก่อนๆเนื่องจากกรมการเมืองเพชรบุรีได้เข้าต่อสู้เต็มความสามารถรบกันอยู่ถึงสามวันฝ่ายละแวกก็ยังเข้าเมืองไม่ได้สมเด็จพระนเรศวรทรงทราบเหตุจึงได้เสด็จมาจากเมืองพิษณุโลกมาประทับอยู่ที่วังใหม่ตัดกลับมาที่ฝ่ายพระยาจีนจันตุค่ะผู้เป็นแม่ทัพคนหนึ่งให้กับเจ้าละแวกได้เอ่ยคำสัตย์ว่าจะต้องตีเมืองเพชรบุรีให้ได้หากไม่ได้จะให้ลงพระราชอาญาแต่ผลสุดท้ายพระยาจีนจันตุก็ไม่สามารถตีเมืองเพชรบุรีได้จึงได้แต่งเรือแอบพาครัวหนีจากเจ้าละแวกเข้าไปพึ่งใบบุญสมเด็จพระมหาธรรมราชาฝ่ายอยุธยาเห็นว่าพระยาจีนผู้นี้น่าจะมีประโยชน์อยู่จึงได้อุปการะชุบเลี้ยงไว้แต่ไม่นานก็คิดคดทรยศกลับแต่งเรือต่างๆสอดแนมหนีกลับละแวกฝ่ายสมเด็จพระนเรศวรทราบเหตุจึงได้ติดตามพระยาจีนจันตุที่กำลังจะหนีและเข้าทำสงครามทางน้ำอยู่เป็นสามารถจนถึงบางกอกต่อมาหลังจากนั้นปีมะเส็งนบศกเจ้าละแวกก็ไม่ได้เข็ดหลาบยังได้แต่งทัพแต่งเรือมีกำลังพลประมาณ เจ็ดหมื่น เข้ามาที่เมืองเพชรบุรีอีกรอบสมเด็จพระมหาธรรมราชาจึงได้ให้เทพราชขุนนางผู้หนึ่งไปช่วยรักษาเมืองเพชรบุรีฝ่ายเจ้าเมืองเพชรบุรีและเมืองโดยรอบอีกสองเมืองได้เข้ามาช่วยตกแต่งค่ายคูประตูหอรบป้องกันเมืองเพชรบุรีแต่ทว่าเจ้าละแวกยกมาครั้งนี้เป็นทัพใหญ่แม้จะสามารถต้านทัพละแวกได้ถึงสามวันแต่สุดท้ายเมืองก็แตกจับเอาชาวเมืองเพชรบุรีทั้งปวงไปเป็นเฉลยแล้วเจ้าละแวกก็เลิกทัพกลับคืนไปยังเมืองของตนเรื่องนี้รู้ไปถึงสมเด็จพระนเรศวรซึ่งท่านเองก็เดินทางไปไปมามาระหว่างอยุธยากับพิษณุโลกอยู่หลายรอบพระองค์ก็เสด็จกลับลงมาประทับอยู่ที่กรุงศรีอยุธยาอีกรอบในขณะที่เจ้าละแวกยังฮึกเหิมและได้แต่งทัพพระทัตราชาพระสุรินทร์ให้ยกทัพม้าและกำลังพลมาจำนวน ห้าพัน มาเที่ยวลาดตระเวนปล้นเอาผู้คนอยู่ณเขตชานเมืองด้านตะวันออกสมเด็จพระนเรศวรทรงทราบข่าวดังนั้นก็ทรงเร่งส่งกำลังม้าเร็วและพลทหารล้อมวังจำนวน สามพัน คนเสด็จออกไป แล้วจัดให้เมืองชัยบุรีและขุนหมื่นนำพลทหารม้าเร็วจำนวนห้าร้อยไปเป็นทัพหน้าและให้เร่งออกไปร่วมกับทัพเมืองศรีธรรมรัฐให้ป้องกันด้านตะวันออกโดยที่สมเด็จพระนเรศวรทรงคาดการณ์ว่ากองกำลังของละแวกจะออกเข้าปล้นเมืองบริเวณนั้นอีกอีกทั้งพระองค์ยังได้จัดกลศึกให้ทัพหน้าเอาพลซุ่มอยู่สองข้างทางที่ข้าศึกเข้ามาเมื่อถึงเวลาตามที่ทรงพยากรณ์ไว้ฝ่ายละแวกก็ยกมาถึงจุดยุทธศาสตร์นั้นจริงๆทัพหน้าอยุธยาจึงได้นำกองกำลังซุ่มอยู่ตามกลศึกเมื่อถึงจุดหนึ่งก็เข้าตีโอบล้อมทัพหน้าอยุธยาเข้าสู้รบจนทัพละแวกที่มีกำลังอยู่มากกว่าหลายเท่านั้นแตกพ่ายแม่ทัพทั้งสองที่เจ้าละแวกส่งมาก็ตายในสนามรบค่ะสมเด็จพระนเรศวรมหาราชยังเสด็จยกทัพหลวงเป็นกองทัพม้า สามพัน มายังไม่ทันถึงก็ได้รับข่าวดีว่าข้าศึกพ่ายแพ้ไปแล้วจึงดีพระทัยเสด็จกลับไปยังพระนครแผนการแอบกวาดต้อนผู้คนของเขมรจึงล้มเหลวค่ะต่อมาหลังจากที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงทำศึกกับหงสาอยู่หลายครั้งจนพระองค์ได้ประกาศอิสรภาพไม่ขึ้นกับหงสาวดีแล้วกวาดต้อนเอาไพร่พลชาวสยามมอญในเขตหงสาวดีกลับมายังอยุธยารวมถึงได้ทรงใช้พระแสงปืนต้นยิงข้ามแม่น้ำสะโตงฆ่าชีวิตแม่ทัพของหงสาวดีบนหลังช้างพระเกียรติก็ได้เลื่องลือไปฝ่ายเขมรจึงเริ่มขยาดยำเกรงพระบารมีของสมเด็จพระนเรศวรจึงได้ทำทีเข้ามาอ่อนน้อมขอสวามิภักดิ์ต่อมาในศึกครั้งที่หงสาวดีให้พระเจ้าเชียงใหม่ยกทัพใหญ่มาพิชิตอยุธยาทางเขมรได้ทราบข่าวก็เล็งเห็นว่าเพิ่งเจริญสัมพันธไมตรีกันจะไม่ยกไปช่วยก็ดูผิดธรรมเนียมจึงได้สั่งให้พระศรีสุพรรณมาธิราชน้องชายแห่งเจ้าละแวกนำกำลังพลราวหนึ่งหมื่นช้างเครื่องหนึ่งร้อยม้าเครื่องสามร้อยยกเข้าไปเป็นกำลังหนุนให้อยุธยาภายหลังเมื่อใกล้จบศึกสงครามน้องชายของเจ้าละแวกได้มีเรื่องขุ่นเคืองใจกับสมเด็จพระนเรศวรในพงศาวดารเล่าว่าน้องชายของเจ้าละแวกได้จอดเรืออยู่ที่ค่ายโพสามต้นขุนนางทั้งปวงของละแวกได้อยู่ที่นั่นก่อนที่สมเด็จพระนเรศวรจะเสด็จเข้ามาเมื่อขบวนเสด็จของสมเด็จพระนเรศวรเข้ามาที่ค่ายหลังจากกระทำศึกก็ได้เสด็จมาตรงที่น้องชายของเจ้าละแวกประทับอยู่แต่ทว่าน้องชายของเจ้าละแวกถือทิฐิมานะเห็นว่าตนเป็นเจ้าผู้ใหญ่กว่าจึงไม่ได้ถวายบังคมสมเด็จพระนเรศวรทรงทอดพระเนตรเห็นก็พิโรธว่าน้องชายเจ้าละแวกนี้ไม่เกรงพระทัยจึงทรงตรัสให้กรมพระตำรวจเอาลาวเฉลยที่มีความผิดคนหนึ่งไปตัดศีรษะเสียบไว้ตรงเรือของน้องชายเจ้าละแวกให้ได้รับความอับอายน้องชายเจ้าละแวกเมื่อเห็นดังนั้นก็เกิดโทสะพิโรธเต็มกำลังแต่ก็ไม่กล้าที่จะแสดงออกมาจนเมื่อกลับไปกรุงละแวกก็ได้เล่าเรื่องต่างๆใส่สีตีไข่เพิ่มให้กับเจ้าละแวกได้ทรงทราบเจ้าละแวกจึงได้ตัดขาดซึ่งพระราชมัยตรีกับกรุงศรีอยุธยาตั้งแต่บัดนั้นเจ้าละแวกกับน้องชายจึงคิดอาฆาตแก่กรุงศรีอยุธยา โดยที่อยุธยาเองก็ไม่รู้ตัว ต่อมาเมื่อศึกใหญ่ของพระเจ้านันทบุเรงแห่งหงสาวดีเข้าประชิดอยุธยาได้หกเดือน เจ้าละแวกเห็นได้โอกาสที่จะซ้ำเติมอยุธยาอีกรอบ จึงได้ส่งกำลังไพร่พลเที่ยวออกตีปล้นผู้คนเมืองปราจีนบุรี หัวเมืองแถบตะวันออก ไพร่ฟ้าราษฎรได้รับความลำบาก เหตุนี้จึงได้สร้างความโกรธแค้นให้สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นอย่างมาก ดังในพงศาวดารกล่าวความตอนหนึ่งไว้ประมาณว่า สมุหนายกขึ้นกราบทูลเรื่องละแวกยกทัพมาซ้ำเติมให้สมเด็จพระมหาธรรมราชาทรงทราบ พระองค์ก็ทรงพิโรธจึงตรัสแก่สมเด็จพระนเรศวรราชโอรสว่าเหตุไฉนเจ้าละแวกจึงกลับมาเป็นปัจจามิตรดังนี้ สมเด็จพระนเรศวรกราบบังคมทูลสนองพระราชโองการว่าเจ้าละแวกไม่ได้ตั้งอยู่ในสัตยานุสัตย์ปราศจากวิจารณญาณฟังคำน้องชายให้เสียทางพระราชไมตรี ซึ่งละแวกนี้คอยแต่ซ้ำเติมกัน ความแค้นข้าพระบาทดังต้องปืนพิษ สมเด็จพระนเรศวรจึงทูลขอให้พระราชบิดามีรับสั่งให้ส่งแม่ทัพสองคน คือพระยาศรีไสยนรงค์ พระยาศรีราชเดโช พร้อมกองทัพห้าพันยกออกไปสกัดทัพเขมร ต่อมาพระยาทั้งสองได้ตามตีทัพเขมรจนได้รับความลำบาก ล้มตายเป็นอันมาก ฝ่ายเจ้าละแวกจึงทำทีเล่นแง่ ขอกลับมาเจริญสัมพันธไมตรี แต่คราวนี้ถูกอยุธยาปฏิเสธ ภายหลังเมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้ขึ้นครองราชย์และถวายเพลิงพระศพสมเด็จพระมหาธรรมราชาแล้วเสร็จภารกิจแรกที่พระองค์ได้ประชุมขุนนางก็คือ พระองค์จะยกทัพใหญ่ไปตีกรุงกัมพูชาธิบดี และจัดการเจ้าละแวก โดยในพงศาวดารได้เล่าไว้ประมาณว่า พระองค์ได้ตรัสต่อหน้าขุนนางเสนาบดีทั้งหลายว่า แผ่นดินกรุงกัมพูชากุรุราชนั้น ผู้ใดครองสมบัติจิตมักเป็นสันดานพาลทุจริตเหมือนเจ้าละแวก บิดานักพระสุโธนักพระสุทัน เมื่อศึกกรุงหงสาวดียกมาคราวแรก ครั้งสมเด็จพระอัยกาธิราชเจ้า สมเด็จพระมหาจักรพรรดิผ่านพิภพใหม่ๆนั้น เจ้าละแวกยกทัพมาพลอยซ้ำเติม กวาดเอาครัวอพยพชาวเมืองปราจีนบุรีไปจนสิ้น สมเด็จพระบรมราชอัยกา เสด็จยกออกไปปราบ ครั้นแผ่นดินพระราชบิดาเราก็ยกทัพเข้ามาถึงวัดสามพิหาร จนเสียพระจำปาธิราชผู้เป็นเชื้อวงไป บัดนี้ก็ยังหาเข็ดหลาบไม่ มีศึกหงสาวดีมาติดพระนครครั้งใด ก็มีแต่ยกทัพมาพลอยซ้ำตี กวาดเอาประชาราษฎรฆ่าขอบขันธสีมาไปทุกๆครั้ง แล้วกลับแต่งทูตานุทูตมาขอเป็นทางพระราชไมตรี สมเด็จพระบรมราชบิดาเราไม่ได้มีพระทัยอาฆาตเพื่อไม่ให้เสียราชประเพณี จนต้องปักเขตแดน ปักศิลา ก็ทรงให้อภัยแก่เจ้าละแวก และศึกพระเจ้าเชียงใหม่ยกมา เจ้าละแวกให้น้องชายเข้ามาช่วยงานสงคราม น้องชายนั้นไม่ได้มีสติสัมปชัญญะ เจ้าละแวกนั้นก็ปราศจากวิจารณญาณ มีแต่พานทุจริตในสันดาน ละสัตย์สุจริตธรรมเสีย กลับยกทัพมาตีขอบขันธสีมาอีก ความแค้นของเรา ดังว่าเสี้ยนยอกอยู่ในอกไม่หายและครั้งนี้แผ่นดินเป็นของเราแล้วเราจะยกไปแก้แค้นเอาโลหิตเจ้าละแวกล้างบาดเสียให้จงได้เมื่อตรัสเสร็จแล้วดังนั้นก็มีรับสั่งให้เกณฑ์ไพร่พลค่ะหากมองกันในพระราชดำริของสมเด็จพระนเรศวรก็จะเห็นว่าท่านมองเห็นภัยที่เกิดจากเขมรหรือกรุงกัมพูชาธิบดีครั้งตั้งแต่แผ่นดินสมเด็จพระมหาจักรพรรดิเขมรก็มักจะยกทัพมาซ้ำเติมตีอยุธยาหรือกวาดต้อนไพร่พลเขตชานเมืองอยู่เสมอทันทีที่ได้โอกาสซึ่งภาพเหล่านี้แอดมินก็ได้เล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังจากรัชกาลสมเด็จพระมหาธรรมราชาที่เพิ่งเสียกรุงใหม่ๆตั้งแต่ช่วงต้นค่ะว่าพฤติกรรมของเขมรหรือละแวกในยุคนั้นไม่ดีเลยจึงไม่แปลกค่ะที่สมเด็จพระนเรศวรท่านจะไม่ชอบพวกเขมรหรือละแวกแต่ทว่าในขณะที่ทัพอยุธยาเตรียมการไปตีละแวกอยู่นั้นค่ะหงสาวดีก็ยกทัพมาตีอยุธยาอีกรอบในศึกยุทธหัตถีต่อมาหลังจบศึกนี้อยุธยาก็มีสถานะที่สูงขึ้นมีเมืองใหญ่น้อยเข้ามาพึ่งพระบารมีต่อมาราวปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้มีรับสั่งจัดทัพยกไปตีละแวกศึกครั้งนี้รู้จักกันในศึกตีละแวกครั้งที่หนึ่งอยุธยายกไปมีไพร่พลเรือนแสนค่ะตีเอาเมืองสำคัญได้ถึงสองเมืองคือเมืองพระตะบองและเมืองโพธิสัตว์ต่อมาเมื่อเข้าล้อมกรุงกัมพูชาธิบดีอยู่ได้ราวสามเดือนเศษฝนฟ้าไม่เต็มใจเสบียงอาหารขาดจำต้องยกทัพกลับต่อมาในศึกที่อยุธยาเข้าตีละแวกครั้งที่สองรอบนี้อยุธยาได้เตรียมความพร้อมเรื่องเสบียงมาเป็นอย่างดีในชนิดที่ว่าถ้าละแวกไม่แตกก็จะไม่ยกทัพกลับพระนครทัพอยุธยาได้ไล่ตีหัวเมืองใหญ่น้อยทั้งสิ้นทั้งปวงตลอดรายทางของกรุงกัมพูชาธิบดีไว้ทั้งหมดเพื่อตัดท่อน้ำเลี้ยงและสายส่งเสบียงของพวกละแวกการรบโดยรวมนั้นศึกนี้ใช้เวลานานพอสมควรค่ะจนในที่สุดก็สามารถล้อมและตีเอากรุงกัมพูชาธิบดีได้สำเร็จแต่ทว่าต้องสูญเสียไพร่พลทั้งสองฝ่ายมากพอสมควรเพราะทำการสู้รบอยู่เป็นเวลานานเนื่องจากเจ้าละแวกตั้งป้อมสู้จนสุดใจแต่ก็ไม่สามารถที่จะต้านทานทัพของอยุธยาฉากสุดท้ายของเจ้าละแวกนั้นถูกพูดออกไปในหลายแบบแบบแรกก็พูดว่าสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงพระพิโรธเจ้าละแวกมากในหลายกรณีจึงสั่งให้ทำพิธีปฐมกรรมอันเป็นการตัดศีรษะเอาเลือดของเจ้าละแวกมาล้างพระบาทส่วนในพระราชพงศาวดารฉบับพันจันทนุมาตรเจิมก็เล่าไว้ในทำนองเดียวกันว่าสมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัวได้ทรงฟังคำเจ้าละแวกดังนั้นในทำนองที่ขอชีวิตไว้แล้วจะยอมเป็นเมืองประเทศราชสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจึงตรัสว่าเราได้ออกวาจาไว้แล้วว่าถ้ามีชัยแก่ท่านเราจะทำพิธีปฐมกรรมเอาโลหิตท่านล้างพระบาทเสียให้จงได้ท่านอย่าอาลัยแก่ชีวิตเลยจงตั้งหน้าหาความชอบในปรโลกนั้นเถิดบุตรภรรยา ญาติประยุรวงศ์นั้นเราจะเลี้ยงไว้ให้มีความสุขดุจแต่ก่อน ตรัสเท่านั้นแล้วก็มีพระราชบริหารแก่มุขมนตรีให้ตั้งการพิธีปฐมกรรม ส่วนบันทึกชาวต่างชาติกลับเล่าขัดกันค่ะว่าเจ้าละแวกนั้นไม่ได้ถูกทางอยุธยาจับในคราวที่เสียกรุงแต่ได้หนีออกไปได้อย่างปลอดภัยค่ะและก็ยังมีนักวิชาการบางส่วนที่ไม่ปักใจเชื่อเรื่องพิธีปฐมกรรมและเชื่อว่าเป็นข้อมูลที่อาจจะชำระใหม่ก็เป็นได้อย่างไรก็ดีค่ะเรื่องทุกอย่างที่แอดมินเล่ามาตั้งแต่ต้นจนจบนี้ก็น่าจะเป็นคำตอบให้กับท่านผู้ชมในท้ายคลิปวันนี้ว่าทำไมสมเด็จพระนเรศหรือสมเด็จพระนเรศวรถึงโกรธเกลียดละแวกมากเพราะละแวกมีพฤติกรรมคอยซ้ำเติมอยุธยามาโดยตลอดตั้งแต่ในสมัยสมเด็จพระมหาจักรพรรดิลงมาละแวกก็หาโอกาสซ้ำเติมอยุธยาในทุกครั้งที่อยุธยาบอบช้ำและหากสมเด็จพระนเรศวรจะเก็บละแวกเอาไว้ไม่ปราบปรามต่อไปลูกหลานของพระองค์ก็จะได้ยากเพราะถ้าปล่อยให้ละแวกมีอำนาจสะสมกำลังไพร่พลมากกว่านี้ดีร้ายก็จะมาแอบกวาดต้อนไพร่พลเขตขอบขันธสีมาอยุธยาอยู่เนืองๆไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินคงได้ยากทุกตัวคนค่ะวันนี้แอดมินก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามและรับชมหากมีข้อผิดพลาดประการใดแอดมินขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ